สวัสดีครับ FC นาวาร่าครับมาเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมรายละเอียดเพลาลอยใส่รถนาวาร่ากันนะครับนาวาร่าเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าเกิดว่าใส่เพลาลอย L ไปแล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าดึงเบรกมือไม่ค่อยอยากจะอยู่นะทีนี้เราก็ทำการดัดแปลงครับกลายเป็นเพลาลอย L หัวยาวแบบนี้นะครับใช้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ นะฮะ มาดูกันว่าทำไมถึงเราต้องใช้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ซึ่งเบรกมือนะครับ นาวาร่าก็จะมีปัญหาเรื่องเบรกมือเวลาที่เราติดตั้งเพลาลอยไปแล้วเนี่ยนะฮะซึ่งมันเบรกมือมันดึงไม่ค่อยอยู่นะครับ ดังนั้นเราก็เลยดัดแปลงนะครับเอาเบรกเดิมมาใส่ สายเบรกมือใช้เหมือนเดิมนะครับ ABS ก็มีให้นะฮะ นี่ครับสายเบรกมืออยู่ด้านหลังเห็นไหมฮะ นาวาร่านี่เขาวุ่นเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าวางเพลาลอยไปแล้วเนี่ยถ้าเบรกมือเข้าข้างหลังอย่างนี้โอ้โหปรับแต่งกลไกยุ่งยากมากแล้วก็ดึงไม่ค่อยอยากจะอยู่นะครับเราก็เลยทำการดัดแปลงเอาเสื้อของเสื้อเดิมนาวาร่ามานะฮะมีการดามบนดามล่างให้แข็งแรงทำเป็นเพลางานสร้างใช้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่แล้วก็แปลงเอาเบรกเดิมมาใส่นะครับ เบรกมือเขาจะได้ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ดึงเบรกมืออยู่แน่นอน จะได้หมดปัญหาเรื่องเบรกมือดึงไม่ค่อยอยู่นะครับ เพลาเส้นนี้เราใช้แขนยาวประมาณ33นะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราคิดว่าน่าจะต้องใช้32ครึ่งนะครับ เพื่อจะให้ล้อหุบเข้าไปอีกนิดนึง33ก็ออกมานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ออกเยอะนะ นี่ครับก็อยู่ประมาณนี้น่าจะหดเข้าไปได้อีกประมาณสัก ครึ่งนิ้วได้นะครับอีกสักเซนหนึ่งหรือครึ่งนิ้วก็น่าจะพอไหวอยู่ อ่ะนี่ฮะใช้เบรกเดิม นะก็ตอบโจทย์ดี แต่เบรกเดิมนั้นก็มีผลข้างเคียงนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอารถคันนี้ไปวิ่งขึ้นเขาลงเขาเนี่ยมันจะไม่เหมาะนะครับในการใช้เบรกเดิมนะฮะนี่ครับเบรกมือของเขาแบบนี้เลย ดึงได้ตามปกตินะครับ เห็นไหมฮะ อยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าเราใช้ จานเบรกเดิมของเขานะครับ โอเคไฟ ABS ก็ไม่โชว์นะครับ ถ้าไฟ ABS โชว์เขาจะต้องไม่ดับนะครับนี่เปิดสวิตช์แล้วเขาดับนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูนิดนึงนะครับ เบรกเท้าเบรกมือก็ตื้นดีนะฮะ เบรกเท้าก็ตื้น โอเคนะฮะเห็นไหมฮะไฟ ABS ก็ไม่โชว์ เมื่อวานผมก็ลองไปทดสอบการขับแล้วแหละฮะเบรกเท้าเบรกมือก็ตื้นตามปกตินะครับก็พูดง่ายๆเลยว่าใช้เบรกของเขานี่แหละนะครับเป็นเบรกเดิมๆของเขาเบรกเท้าเบรกมือมี ก็จะได้จบปัญหาง่ายนะครับ โอเคก็ดัดแปลงกันนิดนึงนะฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าน่าใช้นะครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึงว่าถ้าเป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่แล้วใช้เบรกเดิมแบบนี้ ข้อดีทั้งหมดก็คือมีเบรกมือเบรกเท้านะฮะอยู่ได้ตามปกตินะครับเบรกมือใช้งานได้ตามปกติเลยแต่เพลาลอยที่ใช้เบรกเดิมแบบนี้นะครับผมไม่แนะนำให้รถขึ้นดอยขึ้นเขาหรือว่าลงดอยลงเขานะเวลารถหนักๆเนี่ยที่ใช้เบรกเยอะๆใช้เบรกหนักๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้เป็นเบรกเดิมแบบนี้นะครับซึ่งหมายความว่าเบรกมันจะร้อนไวและผ้าเบรกมันหมดไวเพราะว่าในการที่เราขับรถลงเขา แบบหนักๆเนี่ย เบรกเท้าเราเนี่ยหรือว่าเบรกเราจะใช้เยอะมากนะครับเพราะว่าเราใช้แรงเบรกเยอะมากซึ่งมันก็จะทำให้เปลืองผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกก็จะหมดไวนะครับ เราออกมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็น32ครึ่งก็น่าจะกำลังสวยนะครับ ดูจากระยะแป้นแหนบก็ยังห่างอยู่นะฮะ น่าจะหดเข้าไปได้อีกสัก ครึ่งนิ้วก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ โอเค ทดสอบในการขับเรียบร้อยนะฮะก็น่าใช้นะ ทีนี้อย่างที่ผมบอกเนาะนะถ้าใส่เบรกเดิมแบบนี้ผมไม่แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าจะเอาไปขึ้นเขาขึ้นดอยลงเขาลงดอยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เบรกหมดไวนะครับเราจะเจอปัญหาเรื่องเบรกหมดไวได้แต่ถ้าลูกค้าหลายๆคนเอาไปใช้งานโดยที่ไม่ได้ขึ้นเขาลงเขานะฮะก็คือมันก็ใช้ได้นะครับก็ใช้ได้งานได้ตามปกติพื้นเรียบๆเนี่ย สมมุติว่าวิ่งตามพื้นเรียบทั่วๆไปก็1ปีแล้วกัน1ปีเปลี่ยนผ้าเบรกครั้งหนึ่ง ถ้าใช้หนักจริงๆก็อาจจะไม่ถึงปีอย่างเงี้ยนะฮะก็เปลี่ยนผ้าเบรกครั้งหนึ่งก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรผ้าเบรกนะฮะก็ใช้รุ่นของเขาเลยนะครับคุณเป็น Navara NP 300หรือว่าคุณเป็น Navara รุ่นไหนก็ว่ากันไปทีนี้ก็มี FC บางท่านนะครับที่ถามเข้ามาว่าถ้าเป็น Navara D40 เนี่ย นะครับจะติดตั้งเพลาลอยยังไงก็ต้องมาเล่าให้ฟังก่อนเลยนะฮะ Navara D40 ซึ่ง เฟืองท้ายเขาเนี่ยมันถอดไม่ได้นะครับมันถอดไม่ได้เหมือนรถทั่วๆไปแบบนี้นะครับจะมี Big M Frontier Navara D40 ไอ้3รุ่นเนี้ยนะครับมันไม่สามารถที่จะดึงเฟืองท้ายออกมาได้แล้วก็เอาไปใส่กับเพลาลอยแบบนี้ได้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้ารถ Navara D40 เนี่ยหรือ Nissan Frontier หรือ Big M นะครับถ้าคุณจะวางเพลาลอยเนี่ยคุณก็ต้องเลือกใช้ เฟืองใหม่ อย่างเช่นคุณอาจจะต้องใช้เฟือง D-Max ก็ได้นะครับแล้วก็ไปตัดต่อยอยเพลากลางเอานะครับหรือจะใช้เฟืองท้าย L ก็ได้ นะฮะแล้วก็ตัดต่อยอยเพลากลางเอานะครับมันก็มีผลกระทบนิดนึงอย่างเช่นการตัดต่อยอยเพลากลางเนี่ยบางครั้งมันก็มีโอกาสแกว่งโอกาสกระพือได้ซึ่งเราก็ต้องทำใจนะ ถ้าเราตัดต่อดีๆมันไม่แฝงก็ถือว่าดีไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัดต่อแล้วส่วนใหญ่ก็รถตัดต่อเพลากลางบางครั้งก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพลากลางสั่นก็มีก็เป็นไปได้นะครับดังนั้น Big M นะฮะ Nissan Frontier แล้วก็จะเป็น Navara D40 ก็คือรุ่นเก่ากว่ารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เขาออกมาเป็น NP 300แล้วนะก็น่าจะรุ่นใหม่กว่าแล้วแหละ NP 300เขาจะดึงเฟืองท้ายเก่าออกมาได้นะครับแล้วก็สามารถเอาเพลาลอยแบบนี้ไปใส่ได้นะครับยกลูกเฟืองใส่ได้เลยใช้เฟืองเดิมได้ไม่ต้องตัดต่อยอยเพลากลาง เพียงแต่เราจะทำให้มันมีเบรกมือมี ABS อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งเนี่ยแหละครับเพลาลอยหัวสั้นแบบนี้นะครับ ผมก็เคยวางแล้วนะฮะ วางให้กับนาวาร่านะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหสายเบรกมือของเขาเนี่ย เวลาที่ใส่สายเบรกมือเข้าไปแล้วกลไกค่อนข้างยุ่งยากมากนะครับ แล้วก็ดึงไม่ค่อยอยู่ ถ้า ใครที่เป็น FC นาวาร่าหรือว่าใครใช้นาวาร่าเรามาคอมเมนต์กันหน่อยนะว่า นาวาร่าเนี่ยเวลาติดตั้งเพลาลอย L ไปแล้วเนี่ยอย่าง L หัวสั้นแบบนี้นะครับ คุณดึงเบรกมืออยู่ดีไหม <laughs> อยู่นะ แต่ว่ามันอยู่ไม่ได้ เหมือนเบรกเดิมอย่างเงี้ย 100% อย่างเงี้ยอันนี้อยู่แน่นอนนะครับนะฮะดึงอยู่ได้ปกติเลยก็คือใช้ได้เลยนะครับ โอเคอ่ะฝาก FC นาวาร่าด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับเพลาลอยงานสร้างนะครับ เสื้อเพลาจะดามบนดามล่างแบบนี้นะครับ ทางอู่ปาริชาตของเราก็ทำเองขึ้นมาเลยนะครับนะฮะสร้างขึ้นมาใหม่เป็นเพลาลอยงานสร้างดามบนดามล่างอย่างเงี้ยเพลา L แขน อันนี้ก็มีแขน 30 แขน 31 แล้วแต่ลูกค้าสั่งได้นะครับเสื้อเพลาจะดามบนดามล่างแบบนี้เห็นไหมจะมีความแข็งแรงนะครับใช้ชิ้นส่วนของ L เอามาสร้าง ตัวนู้นจะเป็น L หัวยาวนะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น L หัวสั้นเนี่ยครับคือนาวาร่าเนี่ยเบรกมือเขาไม่ได้เข้าข้างหน้าแบบนี้นะครับ <laughs> นะฮะลูกเฟืองอยู่ด้านหน้าใช่ไหมปกติรถทั่วๆไปจะเข้านี่นะครับในสายเบรกมือแหย่เข้าตรงนี้ นาวาร่าเข้านี่ครับโอ้โหยุ่งเลยทีนี้แล้วจะกลับแผงเบรกกันยังไง วุ่นเหมือนกันนะสำหรับนาวาร่านะครับใครๆหลายคนที่ขับนาวาร่าอยู่แล้วก็วางเพลาลอยมาไหนลองคอมเมนต์ให้หน่อยนะถ้าไม่ใช่เบรกมือแบบนี้ก็ต้องเป็นเบรกก๊อกปิดน้ำมันหรือไม่ก็เบรกสลิงดึงเท้าหรือไม่ก็ต้องไปแปลงอย่างอื่นถ้าจะให้อยู่ดีกว่าเป็นเบรก L แบบนี้นะครับเบรก L เนี่ยผมก็ลองทำมาแล้วมัน โอ้โหมันกลไกมันยุ่งยากมากเลยแล้วก็ดึงไม่ค่อยอยากจะอยู่นะครับอ่ะโอเคเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งฝากนิดนึงนะสำหรับเชียงกงนะครับใครที่เป็นเจ้าของเชียงกงนะฮะมีเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่แบบนี้นะครับนะฮะเป็นไอตัวแท่นเตี้ยแบบนี้นะครับ ก็ทักทายมาหาผมได้นะผมใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือตอนนี้เราก็ พยายามหาเอามาไว้นะฮะเราจะเอามาตัดนะฮะตัดแขนตรงนี้ นะครับแล้วก็เอามาบิ้วใหม่เพิ่งให้เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ใช้เบรกเดิมได้นะครับ วิธีการสร้างเพลาลอยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่ละที่ก็สร้างไม่เหมือนกันนะครับแต่โดยรวมก็คือใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ต่างกันเยอะมากมายอะไรนะครับ ชุดเบรก นี้ก็มี เดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้นิดนึงนะฮะก็จะมีลูกปั๊มตั้งออโต้ก็มีนะครับแบบเสียแบบตายแบบแข็งอะไรก็มีแบบธรรมดาก็มีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเอามาบิ้วเอานะครับของมือสองก็พอมีนะครับ เดี๋ยวเราเอามาบิ้วเอา ของแอลนอกเนี่ยเขาเหนียวแข็งนะครับดูดิบางตัวยังจระบียังสดใสเลยนะฮะ <laughs> เห็นไหมฮะแกะมานะดูเมืองนอกเขาใช้กันเห็นไหมฮะ โอ้โห อ่ะก็ได้อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอามามิวทำให้ใหม่นะครับเพลาลอยมีหลากหลายนะครับมีหลากหลายมากหลายแบบหลายอย่างซึ่งหลายๆคนก็ยังไม่รู้เนาะว่าทำไมต้องเอาเสื้อเดิมมาตัดทำไมไม่เอาเสื้อ L ใหญ่ๆมาตัดนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะครับซึ่งเสื้อ L ของเพลาลอย L อย่างสมมติว่า L โรงงานทั่วไปเนี่ยบางทีเสื้อเพลาเขามันใหญ่นะครับ อันนี้เสื้อเพลา L นอกนะตัดแล้วก็ทิ้งเลยตรงนี้ชั่งกิโลขาย คือเราต้องใช้เสื้อ L เขาเพราะอะไรเพราะว่าเสื้อ L เขาเนี่ยเขาเป็นเสื้อที่ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ แล้วเราก็ใช้เสื้อเดิมแบบนี้นะครับเสื้อเดิมเนี่ยสวมใส่เข้าไปในนี้นะครับยาวมาถึงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ตีปอกตรงนี้ให้มันเสมอกันเพื่อจะดามบนดามล่างให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ให้มันจะได้สวยงามแล้วก็แข็งแรงด้วยนะฮะ อย่างขั้นตอนนี้นะเห็นไหมครับนี่ก็คือชิ้นส่วนของ L นะ L แท้ L ญี่ปุ่นเขาเนี่ย มันจะแข็งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาปอกมาชนเสื้อเดิมของเขาเนี่ยก็ยัดใส่เข้าไปในนี้เสื้อเพลาตรงนี้ก็จะเป็น2ชั้นละ ดำบนดำล่างอย่างนี้ก็จะกลายเป็น3ชั้นแล้วนะครับก็จะแข็งแรงเหนียวทนด้วยแล้วเราก็เชื่อมดามให้ดี เหมือนกันครับ ก็มีกระบวนการในการทำหลายขั้นตอนอยู่นะครับกว่าจะได้เป็นเพลาลอยงานสร้าง1ตัวเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมันใช้เวลานานมากนะครับ ใช้เวลานานใช้กลยุทธ์นานมาก คือพูดง่ายๆว่าราคาอาจจะสูงกว่าเพลาลอย L ในท้องตลาดทั่วไปนะฮะอย่างเช่นเพลาลอยโรงงานทั่วไปหรือว่าเพลาลอย L ทั่วไปที่เราเห็นกันในท้องตลาดทั่วไปก็จะรูปร่างลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเสื้อเพลาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเสื้อเพลามันใหญ่เห็นไหมฮะ มันก็ความใหญ่ไม่ต่างกันหรอกแต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยถ้าเอามาตัดแล้วเอามาดามบนดามล่างอีกทีโอ้โหจากเสื้อเพลาแค่นี้กลายเป็นแค่นี้ไปแล้วครับมันจะใหญ่มากซึ่งคนที่จะเอาไป ทำเป็นสายย่อล้อมุดอะไรก็จะลำบากเพราะต้องเว้าซีขึ้นไปเยอะนะครับมันจะติดตัวเลขตรงนั้น โอเคเนี่ยเสื้อเพลาเราก็จะตัดประมาณนี้ครับเห็นไหมฮะมีตัดประมาณนี้บ้างเอาเสื้อเดิมมาทำอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเพลาลอยงานสร้างนะ ฝากอู่ปาริชาตเพลาลอยด้วยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะฮะ นี่ก็อีก2เส้นนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการ เตรียมประกอบไว้นะครับชุดนี้เพลาลอยเรามีเกือบทุกรุ่นนะฮะตอนนี้เราก็มีแผนอันนี้เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะวางให้กับ วีโก้แชมป์นะครับเป็นหัวยาวน็อตใหญ่ใช้เบรกเดิมเหมือนกันนะครับนี่ใช้เบรกเดิมนะครับ เอาเบรกเดิมไปใช้กัน ถ้าเป็นรถที่ไม่ได้ลงเขาลงดอยรถหนักเยอะๆนะก็ใช้เบรกเดิมก็น่าจะโอเคกว่านะครับเบรกเท้าเบรกมือเขาก็ใช้ได้แล้วเราก็ เปลี่ยน ผ้าเบรกตาม ระยะเวลาของเขาพูดง่ายๆเลยนะเบรกเขาก็จะหมดไวกว่าเบรก L อยู่แล้วเพราะว่าเบรกมันเป็นเบรกบางกว่าเล็กกว่านะครับ พอเวลาเราไปใช้รถงานหนักๆเข้าบางครั้งเบรกเดิมเนี่ยมันก็จะหมดไวกว่าแต่ถ้าวิ่งพื้นเรียบเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะ1ปีหรือเกือบ1ปีเนี่ยก็น่าจะพอไหวนะครับก็น่าจะโอเคอยู่ โอเคใครสนใจติดตั้งเพลาลอยนะครับเรามีเกือบทุกรุ่นเลย อีซูซุโตโยต้ามิตซูนะครับตัวเตี้ยตัวสูงได้หมดนะครับ จะเป็นนาวาร่า ได้หมดนะฮะอ่ะฝากอู่ปาริชาตเพลาลอยด้วยนะครับ